สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับ หน้าธนาคารออมสินนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินเงินผ่อนนะครับท่านน้องแหม่มครับ มาโครงการใหม่อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นโครงการที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เราเดินทางมาถึงโครงการที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงนะครับ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็แดดร่มลมตกกับ NW Real Estate เจ็ดแปด อีกเช่นเคยนะครับ เราพาไปชมนะครับที่ดินทำเลดีนะครับ ราคาถูกนะครับผมแล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ น้องแหม่มผ่อนตรงกับเจ้าของเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ก็คือข้อดี ข้อดีนี่มีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือสามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ระยะเวลาเกือบ ห้า ปีนะคะ คุณผู้ชม สำหรับตอนนี้นะคะ แหม่มกับพี่นัทนะคะ จาก NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ กำลังพาคุณผู้ชมเดินทางไปชมที่ดินเงินผ่อน โครงการที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่ดินเงินผ่อนบ้านไร่ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านตลาดไนท์โนนไทยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้ของทานน่าจะเยอะอยู่นะครับน้องแหม่มพี่นัทเห็นของขายเยอะเลย
เยอะมากใช่
แล้วก็ผ่านสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณย่าอยู่ตรงนี้นะครับ สาธุครับ
สาธุค่ะ สัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มาโอน สอง วันเลยนะคะ วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ และหวังว่าจะได้โอนต่อๆไปนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าที่ดินโนนไทยเนี่ยราคาถูก น่าซื้อ น่าลงทุนมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ที่ดินเงินผ่อน แปลงนี้แบบขอนำเสนอเลยค่ะ เราจะแบ่งขายเป็นแปลงละ หนึ่งไร่นะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่มีทั้งหมด แปด แปลงด้วยกันนะคะ มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ อยู่แปลงที่หนึ่งด้านหน้าอยู่แล้ว ก็ถือว่าน้ำไฟเข้าถึงนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
สะดวกสบายเลยนะคะ ติดถนนคอนกรีต ถ้าแปลงแรกเนี่ยจะติดถนนคอนกรีต ส่วนแปลงถัดไปก็จะติดถนนดินที่เจ้าของแบ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ยกให้นะคะ ถนนกว้าง หก เมตรค่ะ
ใช่ครับ
โดยประมาณ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็เลยตัวอำเภอโนนไทยมาสักนิดนึงแล้วก็จะเจอแยกไฟแดงนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือแยกห้าแยกไฟแดงโนนไทยนะครับผม
ค่ะ
ก็เราชะลอความเร็วแล้วก็ชิดทางด้านซ้ายมือไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปทางด้านปากทางเข้านะครับ บ้านด่านกงกลางนั่นเองนะครับน้องแหม่มนู่นทางด้านหลังไฟแดงนู่นนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่นะคะ เมื่อสักครู่นะคะแบบก็เห็นพี่นัทเขากำลังศึกษาเส้นทางนะคะ พี่นัทก็บอกว่าเราจะไปทางถนน สองศูนย์หกแปด ก็ได้ใช่ไหมคะพี่นัท และตอนนี้เรามาทางถนนสุรนารายณ์นะคะ แล้วก็จะไปทางบ้านด่านกรงกลาง ก็คือจะเลี้ยวซ้ายมือหรือว่าเป็นทางที่จะไปโรงเรียนสายมิตรโนนไทยนั่นเอง
ใช่ครับ
ถนนที่เราจะไปที่ดินแปลงนี้เราสามารถไปได้หลายเส้นทางเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าไปทางวัดหลวงพ่อฉันด้วยอีก หก กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับก็ไปทางด้านนี้นะครับวิ่งตรงไปถึงแปลงที่ดินเลยนะครับน้องแหม่มครับก็อย่างที่น้องแหม่มบอกก็คือเข้าออกได้หลายเส้นทางมากนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแต่ที่พี่นัทเลือกใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เส้นทางนี้เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อพี่นัทแบบว่าอยากให้ลูกค้าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนศูนย์กลาง
ใช่ครับ
นะคะ จริงๆไปทาง สองศูนย์หกแปด ก็ได้นะคะ หรือจะมาทางโรงเรียนสายมิตรโนนไทยก็ได้ ขวามือนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเป็นโรงเรียนสายมิตรโนนไทยนะคะ และเราก็มีที่ดินที่ขายเงินสดนะคะ อยู่ด้านหลังโรงเรียนสายมิตรโนนไทย ก็คืออยู่ใกล้ๆตัวโนนไทยเลย ที่ดินแปลงนี้จะหนึ่งไร่หนึ่งงาน หก ตารางวา สำหรับลูกค้าที่สนใจเงินสดก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดี แต่ว่าตอนนี้นะคะ แบบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ อาจจะเห็นการประชาสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มาชมด้วยตัวเอง อาจจะได้เป็นพิกัดนะคะ แต่พิกัดเนี่ยเราลองเปิดดูแล้วเขายังเป็นถนนหินคลุกอยู่ เพราะว่าเขาถ่ายเมื่อ สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ถนนด้านหน้าแปลงที่หนึ่งคือเป็นคอนกรีตแล้วนะคะ สะดวกสบายเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถนนเนี่ยเป็นลาดยาง เราจะไปทางอบต.โนนไทยหรือเปล่าคะพี่นัทใช่ไหมคะ
ต้องผ่านนะครับน้องแหม่มครับ
ค่ะ
ก็จากเส้นทางนี้นะครับจากถนนสุรนารายณ์นะครับก็บวกลบนะครับประมาณสักสี่กิโลกว่าๆนะครับถึงแปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ
เส้นทางนี้นะครับก็เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นถนนลาดยางนะครับผม
ค่ะ เราเคยผ่านไปแถวค้างภูก็เคยไปใช่ไหมคะเส้นนี้ไปทางเอ่ออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเขาก็ไปได้เหมือนกันสำหรับตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหสองข้างทางนะคะคุณผู้ชมเขาปลูก ต้นทองอุไรนะคะ ดอกทองอุไรนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีเหลืองสดใสนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นทุ่งนาด้วยนะคะ วิวธรรมชาติมีต้นตาลสวยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศของอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ เป็นเวลาใกล้ๆกับแดดร่มลมตกแล้วก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม เส้นทางนี้จะไปทางวัดหลวงพ่อฉันนะคะ แบมขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินสำหรับเงินผ่อนจริงๆแล้วเงินสดเราก็ขายนะคะคุณผู้ชม เงินสดก็ขายแต่ว่าเปิดโอกาสให้สำหรับลูกค้าที่ ยังไม่อยากใช้เงินก้อนนะคะ ต้องการที่จะผ่อนไปเรื่อยๆ เราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของทั้งหมด แปด แปลงด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตแจ้งว่าขายไปแล้ว สอง แปลงนะคะ เรามีลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว สอง แปลง ก็คือลูกค้าจับจองมา สอง แปลง ฉะนั้นตอนนี้จะว่างเพียง หก แปลงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางต่อเลยนะครับผมเราอยู่กันชุมชนบ้านด่านกงกลางแล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ เราผ่านหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลยโรงเรียนสายมิตรโนนไทยเข้ามาก็จะเป็นบ้านด่านกรงกลางนะคะ แบมกับพี่นัทนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเงินผ่อนโครงการใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โครงการที่ สิบเอ็ด ค่ะ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาเรียกว่าบ้านไร่นะคะ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย ห่างจากโรงพยาบาลโนนไทยประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับโครงการนี้ค่ะ
นี่นะครับน้องแหม่มด้านหน้านั่นก็คือวัดด่านกงกลางแล้วนะครับก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ใช่แล้ว ขวามือจะเป็นวัดบ้านด่านกรงกลางนะคะ เข้ามาในชุมชนได้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเลือกซื้อที่ดินเงินผ่อนกันนะคะ ระยะเวลาการผ่อนนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดเลย ห้าสิบแปด งวด แต่ว่าก็จะมีงวดท้ายสุดเนี่ยค่ะชำระ อีก สองพัน บาทนะคะ ราคาขายก็จะถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองคำนวณดูนะคะ แหม่มจะไม่ได้แจ้งราคาขาย แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์ได้ค่ะ
เนี่ยน้องแหม่มครับเจอสามแยกตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวทางซ้ายนะครับไปทางเดียวกับวัดหลวงพ่อฉันเลยนะครับผม
ค่ะ ไปทางตรงหรือเปล่าคะพี่นัทใช่ไหมไปทางตรงซ้ายมือจะไปอีกฝั่งหนึ่งขออภัยนะคะ
ใช่ครับ
ตรงไปทางวัดหลวงพ่อฉันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ยังมีชุมชนนะคะ ยังมีชุมชนมีเพื่อนบ้านปลูกบ้านเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็วิวสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากๆ ซ้ายมือเขาเป็น สวนมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ขวามือก็สวนมะขามเทศเหมือนกันนะคะ พี่นัทเหมือนเราเคยไปเส้นทางนี้เราไปบ้านโคกน้อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สายอนะคะ เคยผ่านไปทางนี้ด้วยเหมือนกัน สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาที่ดินเงินผ่อนแบบแนะนำแปลงนี้นะคะ เนื้อที่แปลงละหนึ่งไร่มีให้เลือกหกแปลงด้วยกันนะคะ ราคาขายถูกมากๆเลย ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ระยะประมาณ เกือบ ห้า ปีก็คือ ห้าสิบแปด งวด มีงวดท้ายสุดชำระ สองพัน บาทนะคะ ตอนนี้เราเปิดให้จองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น และจะนัดทำสัญญาภายในเดือนตุลาคมนะคะ ชำระเพิ่มอีก หนึ่ หมื่นสองพัน บาทนะคะ คุณผู้ชมก็เมื่อทำสัญญาเสร็จแล้วเนี่ย คุณผู้ชมสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะคะ เดินทางกันต่อนะคะ คุณผู้ชมด้วยถนนลาดยางนะคะ ขาที่จะออกจากแยกโนนไทยนะคะ คุณผู้ชมเลี้ยวซ้ายมาทางบ้านด่านกรงกลางค่ะ
เป็น
โอ้โห วิวสวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีต้นตาลนะคะ เยอะมากๆนะคะ
สี
บรรยากาศดีค่ะ แดดร่มลมตกแล้ว
ใช่ครับสีเขียวนะครับ เขียวขจีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ทำเลดีทำเลหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ที่สำคัญนะครับที่น้องแหม่มแจ้งไว้นะครับ คือผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับ เป็นที่ดินผ่อนได้นะครับ ก็คือจ่ายจองแล้วก็ทำสัญญานะครับ สามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเราจะทำนะครับ บ้านสวนนะครับ ปลูกพืชผักผลสวนเกษตรอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็รูปแปลงก็เห็นคร่าวๆแล้วนะครับ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เขายังไม่ได้แบ่งแปลงมานะครับ
อา ใช่ค่ะยัง
เห็นคร่าวๆแล้วว่าสี่เหลี่ยมจะสวยมากเลยนะครับผม
ประมาณการ ถูกต้องค่ะ โอ้โฮ
ตอนนี้เราเข้าสู่
หมู่บ้านอะไรคะ
บ้านไร่หมู่ที่เจ็ดนะครับผม
อ๋อ นี่เลยพี่นัท ก็คือหมู่บ้านนี้เลย
ใช่เราอยู่
แสดง
ที่ดินเราอยู่กันที่หมู่บ้านนี้นะครับบ้านไร่หมู่ที่เจ็ดนะครับ
ใช่ ถูกต้อง บ้านไร่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนไทยนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
นี่ ใช่ครับ พอถึงแยกนี้นะครับให้ เรานะครับวิ่งไปทาง ตรงไปก่อนนะครับไปทางวัดหลวงพ่อฉันก่อนนะครับผม
ค่ะ เรายังคงไปทางวัดหลวงพ่อฉันผ่านศาลนะคะ สาธุ แต่ว่าวัดหลวงพ่อฉันไปทางนู้นนะคะพี่นัทขวามือ
อ๋อทางนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นทางแยกให้เรามาทาง วัดหลวงพ่อฉัน แต่ว่าพอถึงถึงจุดที่เขาต้องให้เลี้ยวเนี่ย หลวงพ่อฉันก็จะไปอีกหนึ่งกิโลเมตร แสดงว่าถ้าเรามาจากโนนไทยก็คือให้มาทางวัดหลวงพ่อฉันนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าจะเลยแยกมานิดเดียวนะคะ คนละทางกัน
ใช่ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินเงินผ่อนแบ่งแปลงทั้งหมด แปด แปลงนะคะ เนื้อที่แปลงละ หนึ่ง ไร่นะคะ เป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ คุณผู้ชม มีน้ำมีไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปตาม จี พี เอส นะคะให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าสามารถที่เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับท่านผู้ชมก็
ค่ะ
สามารถที่จะนำทางมาได้นะครับไว้ว่าท่านผู้ชมจะมาทางไหนนะครับ
บอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางลัดแน่ๆเลยค่ะพี่นัท เพราะว่า
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จริงๆแล้ว เพราะว่าถนนหน้าแปลงเนี่ยเขากว้างตั้ง แปด เมตรนะพี่นัท อันนี้คือเหมือนเข้ามาในหมู่บ้าน
ใช่ครับ อันนี้น่าจะในหมู่บ้านในชุมชนนะครับผม
แบบว่าแบบว่ามาทางลัดหรือเปล่า
ใช่ครับผม
น่าจะมาทางลัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อู้พี่นัทเขาปลูกมะกรูดสวยมากแบบว่าเขาปลูกขายหรือเปล่า
มะกรูดเป็นรั้วก็ดีเหมือนกันนะคะนั่น มะกรูดเป็นรั้วเนี่ยนะ
ใช่ เอ่อ บ้านเพื่อนบ้านคนนี้เขาปลูกมะกรูดแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหคือเขาปลูกประเภทหนามเป็นรั้วเลย
อืม
นะคะ แล้วก็ดินเขาดีนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตการปลูกต้นไม้นะคะ มีกล้วยมีโอ้โหต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ
โอ้ยม่วงม่วงเนี่ยพี่นัทอยากปลูกนะครับน้องแหม่ม
ปลูกอะไรคะพี่นัท
มะม่วงเนี่ย
ต้นไม้สีม่วงเหรอ
ใช่ครับ
พวงคราม
ใช่โรงเรียน
ที่เราเคยปลูกแต่ไม่สำเร็จ
บ้านไร่นะครับโรงเรียน
สิริบ้านไร่นะคะ
ใช่ไหมครับ
โรงเรียนสิริบ้านไร่ให้เรามาทางโรงเรียนสิริบ้านไร่จะห่างจากที่ดินประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ก็คือจุดจุดนะครับสำคัญนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ
ค่ะ
จุดโรงเรียนมาโรงเรียนสิริบ้านไร่นะครับผมแล้วก็วิ่งตามแนวของรั้วโรงเรียนไปเลยนะครับจากโรงเรียน่เนี่ยถึงแปลงที่ดินนะครับห้าร้อยเมตรเองน้องแมมใกล้มาก
ค่ะ ใช ค่ะ นี่ไงคะพี่นัทเมื่อกี้เขามีป้ายบอกว่าทางออกไปถนนใหญ่เนี่ย
อืม
แบบว่าน่าจะมา เราอาจจะเข้ามาแบบทางลัดนะคะ จริงๆเขาน่าจะมีเส้นทางแบบหลายเส้นทางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าด้วยความที่แบบกับพี่นัทก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมคะเราก็ใช้ จี พี เอส นะคะ ผ่านคุณย่านะคะ สาธุค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เชื่อมมาจากในชุมชนนะคะ บ้านไร่ แล้วที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากโรงเรียนสิริบ้านไร่นะคะ ตาม จี พี เอส เนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตร หมายถึงว่าจากป้ายด้านหน้าโรงเรียนเลยนะคะคุณผู้ชม ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาเดิมนะคะ เป็นที่นาเหมาะสำหรับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ เป็นโฉนดคุดแดง แบ่งทั้งหมด แปด แปลงด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ สอง แปลงก็คือแปลงอาร์
อ๋อนี่ไงรั้วสีขาวนี่ใช่ไหมคะน้องแมม
หนึ่ง อาร์สอง ใช่แล้วนี่ค่ะง่ายๆเลย
แล้วก็ที่ดินนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรั้วสีขาว
ถูกต้อง
นี่นะครับถึงแล้วนะครับทางด้านนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผม
นี่ไงง่ายมาก ใช่แล้วนี่รั้วนี้ค่ะพี่นะนี่รั้วตรงเนี้ยเลยไปอีกหน่อยนึง
นี่นะครับ ก็เป็นแปลงที่ดินเงินผ่อนนะครับตรงด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับต้องการที่ดินนะครับถูกๆสามารถผ่อนได้ก็โทรสอบถามเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่ ค่ะ ใช่นี่ไงหยุดเยื้องๆกัน
ลงไปชมภายในแปลงที่ดินด้วยกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ NW Real Estate เจ็ดแปด สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ คุณผู้ชมนะคะที่ติดตามการเดินทางช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ เดินทางมาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ
นี่นะครับนี่เลยนะครับจุดตรงนี้เลยนะครับคือที่ดินนะครับที่สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนตรงกับเจ้าของเลยนะครับ
ด้านนี้ค่ะ ใช่แล้ว
ท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับติดถนนสายมยศคอนกรีตนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พี่นัทคะ แปลงที่หนึ่งค่ะ ที่ติดคอนกรีตและมีลูกค้าซื้อแล้วด้วยนะคะ
ว้าว
ส่วนแปลงต่อไปจะไม่ได้ติดคอนกรีตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ อ่ามีรถมาพี่นัทถ่ายให้ดูได้ว่ารถสวนได้ค่ะ
แล้วสวดการได้นะครับ
ใช่ อ๋อเขาเป็นรถรับส่งนักเรียน
ใช่ครับเป็นรถรับส่งน้องนักเรียนนะครับก็คือด้านหน้านะครับของแปลงที่ดินเลยนะครับก็มีชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเลย
ถูกต้องตรงข้ามกันสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะแหม่มขอทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับผม
วันนี้นะคะพาลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินเงินผ่อนนะคะ เราแบ่งเป็นทั้งหมด แปด แปลงด้วยกันนะคะ แปลงละ หนึ่ง ไร่ค่ะ ที่ดินเงินผ่อนนะคะ โครงการที่ สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่บ้านไร่ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม มีเนื้อที่ทั้งหมดเลย แปด ไร่เศษๆนะคะ และเจ้าของนะคะแบ่งขายแปลงละ หนึ่ง ไร่นะคะ เท่าๆกันนะคะ หนึ่ง ไร่หรือว่า สี่ร้อย ตารางวานะคะ คุณผู้ชมคะแปลงที่หนึ่งนะคะ จะติดถนนสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตตรงที่แหม่มยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือแปลงแรกลูกค้า number one นะคะ
มีลูกค้า
ได้ซื้อไปแล้วใช่ลูกค้าผู้โชคดี
ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับน้องแหม่มว้าว
ต้อง number one เท่านั้นนะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องชอบแล้วก็ต้องรวดเร็วแล้วก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วแปลงที่หนึ่งนะคะ ติดถนนคอนกรีตแปลงนี้
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะน้องแหม่มแปลงนี้นะครับ
ถูกต้องลูกค้าซื้อแบบโชคดีมากๆ เพราะว่าเนี่ยค่ะได้ได้ถนนตรงนี้เลยด้านหน้าแปลง
ว้าวผังแปลง
ค่ะ
อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ เป็นผังแปลง อาร์ หนึ่ง และลูกค้าอาจจะแบบว่า เอ๊ะแล้วแปลงต่อๆไปเป็นยังไง เห็นแต่เห็นแต่ต้นหญ้าตอนนี้
เดี๋ยวพี่นัทขึ้น
ค่ะ
ขึ้นผังให้ตร่
ใช
งข้างๆน้องแหม่มนะครับด้านนี้เลย
อ่าได้เลยค่ะ
นะครับ
ก็คือคุณผู้ชมคะที่ดินเนี่ยจะเป็นรูปประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โดยประมาณก็จะยาวไปข้างหลังนู้นนะคะ และการแบ่งแปลงของเจ้าของนะคะ ก็คือแปลงที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจะติดถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ ด้านหน้าแล้ว ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ คุณผู้ชมด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ประมาณนะคะ ประมาณการเจ้าของก็จะทำถนนสาธารณประโยชน์ก็คือแบ่งที่ดินนะคะ ให้เป็นถนนยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ กว้างประมาณ หกเมตรนะคะ
ว้าวกว้างขวางเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ นั่นหมายความว่าแปลงที่หนึ่งเขาก็จะได้ติดถนนคอนกรีตนะคะ ด้านหน้า แล้วเขาก็จะติดถนนที่เจ้าของแบ่งให้นะคะ อีกกว้างเฉพาะถนนเนี้ยคือกว้าง หก เมตรนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็จะยาวไปด้านโน้นเลียบกับแปลงที่ดินไปเลยนะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อแปลงอื่นๆ ก็จะติดถนนที่กว้าง หก เมตรนะคะ ก็คือเป็นถนนที่เจ้าของแบ่งให้ใหม่นะคะ แล้วก็ยกให้เขาเรียกว่าภาษาบ้านเราเขาก็เรียกแบบยกให้หลวงไปเลย เป็นถนนสาธารณประโยชน์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจะได้เนื้อที่แปลงละหนึ่งไร่ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเยอะกว่านี้ก็ซื้อสองแปลงสามแปลงติดกันได้เลยหรือมากกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเราแบ่งแปลงละหนึ่งไร่เท่าๆกันเลยนะคะ มีโฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินเงินผ่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านไร่ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แบบมาดูด้วยตัวเองวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า ลูกค้าที่อยากซื้อที่ต้องรีบซื้อแล้ว
โชคดีมากเลยนะคะน้องแหม่มเพราะว่าห่นึ่งนะครับใกล้กับ
ใช
ตัว หมู่บ้านบ้านไร่นะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยที่เราเลี้ยวพาเลี้ยวเข้ามานะครับทางการเดินทางนะครับครั้งครั้งแรกนะครับแล้วก็มาถึงแปลงที่ดินแล้วก็เห็นไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ บ้านไร่ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ มีมีเพื่อนบ้าน
มีเพื่อนบ้านนะครับผม
ไม่เปลี่ยวเลย
โอ้โห
แล้วเลยไปอีกก็เพื่อนบ้านนะคะตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ตรงด้านนู้นนะครับก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านทำเกี่ยวกับสวน
ใช่ ข้างในนี้ก็มีสวนเยอะแยะ
ปลูกผัก ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทางนี้นิดนึง ทางที่เราจะไปทางนี้จะเป็นโรงเรียนสิริบ้านไร่
อ่า โรงเรียนอยู่ห่างจากเรานะครับประมาณห้าร้อยเมตรบวกลบนะครับ
ใช่ ห้าร้อยเมตรบวกลบนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนสุรนารายณ์ สี่จุดเก้า กิโลเมตร หรือว่าเราจะเข้ามาทางถนน สองศูนย์หกแปด เนี่ยค่ะ เขาก็จะห่างอยู่ประมาณ สาม กิโลเมตร เนี่ยนะคะ ก็ขออนุญาตเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือจะมีเพื่อนบ้านปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน ส่วนความกว้างของด้านหน้าของแปลงที่ดินแปลงต่างๆ ต้องรอรังวัดก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น เราเปิดให้จองก่อน จองแปลง แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะขอดูผังได้นะคะ ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูปร่างหน้าตาของแปลงที่ดินประมาณไหน
อ่านน้องแหม่มชี้หน่อยเดี๋ยวพี่นัทขึ้นผังกำลังตัดต่อไว้ตรงนี้นะครับ
อ่าก็คือตรงนี้อันนี้เป็นเพื่อนบ้านแปลงที่ดินตามพิกัดเขาจะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แถวแถวรถเรานะคะประมาณการจะแถวแถวรถเราเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยาวไปข้างหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีถนนด้านข้างที่เป็นสาธารณประโยชน์
อืม
ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแปลงที่หนึ่งขายแล้ว แล้วก็แปลงที่สองก็ติดถนนที่แบ่งให้ใหม่นะคะ ก็คือกว้างหกเมตร อ่า ถนนเนี่ยกว้างหกเมตรนะคะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเหมือนกันเลย แล้วก็แปลงที่สามถึงแปดราคาเท่ากันเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแหม่มแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าลองไปบวกลบคูณหารเอาเองนะคะ ก็คือว่า ลูกค้าจะจอง ห้าพัน บาทก่อนนะคะ ตอนนี้เราเปิดให้จอง ห้าพัน บาท แล้วก็เราจะทำสัญญาไม่เกินภายในตุลาคมนี้นะคะ หรือเจ้าของจะแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งก็ จองอีกอจอง ห้าพัน ทำสัญญา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวม หมื่นเจ็ดพัน เมื่อชำระ หมื่นเจ็ดพัน บาททำสัญญาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้แล้วนะคะ ถึงระหว่างนั้นก็น่าจะรังวัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ตามขั้นตอนเลยนะคะ และหลังจากนั้นผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาท ห้าสิบแปด งวด งวดท้ายสุดชำระ สองพัน บาทนะคะ มีโฉนดคุดแดงนะคะ ค่าโอนภาษีผู้ขายเป็นผู้ชำระนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาทำสัญญาด้วยตัวเอง หรือว่าจะทำออนไลน์ก็ได้ สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อสอบถามแบบได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและสังหาเพจที่ดินขายที่ดินและสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ